Apple Watch พื้นที่จัดเก็บเต็ม แก้ไงดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการแก้ไขค่ะ หาก Apple Watch ของเรานะคะ พื้นที่จัดเก็บเต็มจะแก้อย่างไรดีมาฝากกันค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับ Apple Watch บางรุ่นค่ะ เช่น Apple Watch Series สาม นะคะ อาจจะมีพื้นที่จัดเก็บค่อนข้างน้อยค่ะ ซึ่งมีพื้นที่จัดเก็บเพียง แปดจิก และ สิบหกจิก เป็นต้นค่ะ แต่ซึ่งบางครั้งนะคะ ผู้ที่ใช้งาน Apple Watch เองค่ะ อาจจะเกิดปัญหาที่ว่าไม่สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปบน Apple Watch ได้ เพราะเนื่องจากพื้นที่จัดเก็บบน Apple Watch ไม่เพียงพอต่อการติดตั้งแอปนั่นเองค่ะ หรือพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการติดตั้งรายการอัปเดต WatchOS ค่ะ ดังนั้นค่ะ หาก Apple Watch ของเรานะคะ พื้นที่จัดเก็บเต็ม เราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ให้กับ Apple Watch ได้เช่นกันค่ะ โดยการจำกัดพื้นที่เก็บรูปภาพบน Apple Watch และลบเพลง หรือว่าทำการลบแอปบางแอปนะคะ ที่ซิงก์กับ Apple Watch ของเรานั่นเองค่ะ และวิธีเพิ่มพื้นที่ให้กับ Apple Watch ของเรานะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายตาม สาม ข้อนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ทำการลบเพลงนะคะ ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้บน Apple Watch ค่ะ ก็ให้เรานะคะเข้าไปที่แอป Apple Watch บน iPhone ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่เพลงค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลือกเพลงที่ต้องการลบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนไปด้านซ้ายแล้วกดลบได้เลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ จำกัดพื้นที่การเก็บรูปภาพบน Apple Watch ค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่แอป Apple Watch บน iPhone ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่รูปภาพค่ะ และเลือกไปที่จำนวนรูปภาพสูงสุดค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลือกการโหลดรูปภาพจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ ข้อที่สามค่ะ ทำการลบแอปบางแอปออกจาก Apple Watch ค่ะ ก็ให้เรานะคะกดไปที่ Digital Cloud ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดดูแอปทั้งหมดของเรานะคะ บนหน้าจอ Home ค่ะ โดยให้เราค่ะ แตะค้างที่หน้าจอ Home ค่ะ แล้วเลือกแก้ไขแอปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไอคอนที่เป็นรูปตัว X ค่ะ โดยแตะที่ไอคอนรูปตัว X นะคะ บนแอปที่เราต้องการลบได้เลยค่ะ และแตะที่ลบแอปอีกครั้งหนึ่งค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะคะ หาก Apple Watch ของเราค่ะ พื้นที่จัดเก็บเต็มนั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ